ครับหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งโปรแกรม GP-Pro EX นะครับ ตอนนี้ติดตั้งไปที่เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์เก้า นะครับ ก็อัปเดตล่าสุดคือ สี่จุดศูนย์เก้า ณ ตอนนี้นะครับ เป้าหมายที่จะเขียนกับจอ จี พี สี่ห้าศูนย์สอง นะครับนี่คือเป้าหมายที่เราจะเขียนกัน ซึ่ง เราลอง เปิดโปรแกรมขึ้นมาดูนะครับ คลิก close ไปนะครับ หน้าตาของโปรแกรมตอนเริ่ม start project เนี่ยก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ตอนนี้เรายังเพิ่งติดตั้งใหม่นะครับ เราก็จะไม่มีโปรเจกต์เดิมใดๆ ปรากฏขึ้นมาที่นี่นะครับ เราก็เริ่มจาก start ที่ new เลยนะครับ เพื่อที่จะเริ่ม create project ใหม่ สิ่งแรกที่เราต้องทำการเลือกก็คือซีรีส์ของจอที่เราจะใช้งานนะครับ ตอนนี้เป็นซีรีส์ สี่พัน นะครับ ในรหัส สี่ห้าศูนย์สอง นะครับ ตัวที่เป็น สี่ห้าศูนย์สอง ตัวนี้ก็จะเป็นโมเดลนะครับเราก็เลือกสี่ซีรีส์ สี่ห้า ก่อนนะครับ รหัสหน้าให้ตรงคือ สี่ห้า แล้วก็ตัวโมเดลก็จะถูก list ออกมาในรายการช่องของโมเดล เราก็จะเห็นว่า สี่ห้าศูนย์สอง ไม่มีในนี้นะครับ ไม่ปรากฏโมเดล สี่ห้าศูนย์สอง ให้เราเลือกใช้งาน ดังนั้นแล้วเราจะ เขียนหน้าจอรุ่นนี้ได้อย่างไรนะครับ เมื่อเรา กลับไปลองตรวจสอบ ไฟล์ manual นะครับ จะพบว่าในซีรีส์ที่เป็น จี พี สี่ ดอกจันศูนย์สอง ดับเบิลยู เนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะต้องใช้ กับโปรแกรม GP-Pro EX ซึ่ง support มาตั้งแต่เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์สามจุดสี่ร้อย มาแล้วเนี่ยนะครับ ซึ่งของเราก็ดูใหม่กว่านะครับ สี่จุดศูนย์เก้า ณ ตอนนี้นะครับ เหตุใดจึงไม่มีรายการโมเดลให้เราเลือกนะครับ ให้เราทำดังนี้นะครับสำหรับการเพิ่ม โมเดลในรุ่น สี่ห้าศูนย์สอง เพื่อให้เราสามารถที่จะสร้างโปรเจกต์การใช้งานจอรุ่นนี้ได้นะครับ เราปิด close โปรแกรมไปก่อนนะครับ จากนั้น เปิดไปที่ Explorer เนี่ยนะครับ เปิดไปยังตำแหน่งที่เราได้ติดตั้งโปรแกรม ซึ่ง โดย default นะครับ มันก็จะอยู่ที่โปรแกรมไฟล์ เอ็กซ์ แปดหก นะครับ ใน subfolder ที่ชื่อ Proface GP Pro EX สี่จุดศูนย์เก้า แล้วก็ย่อยลงไปที่เมที่ subfolder ที่ชื่อว่า โอ พี นะครับ นี่ย่อยตรงนี้นะครับ คือตัว โอ พี ตัวนี้ คือสิ่งที่เราจะเข้ามาในยังโฟลเดอร์ตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าหากว่า เป็นรายการไม่ปรากฏรายการ list รายชื่อตรงนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกที่เมนู View นะครับ คลิกเลือกที่แท็บ View เลือกเปิด Hidden File นะครับ ตัว Hidden Item เนี่ยนะเราให้เราติ๊ก Enable ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราจะเห็นรายการไฟล์ปรากฏขึ้นมาในโฟลเดอร์ โอ พี ตัวนี้นะครับ ไปที่รายการล่างสุดเลยนะครับ ที่ชื่อ วาย ที Setup ให้เราดับเบิลคลิกตัว วาย ที Setup เพื่อติดตั้ง Setup ตำแหน่งไฟล์ตัวนี้เข้าไป ใช้เวลาติดตั้งแป๊บเดียวนะครับกระพริบหน้าจอทีเดียวก็จะหายไปแล้ว โอเค แค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้วในขั้นตอนของการ Setup ตัว วาย ที ตัวนี้นะครับ จากนั้นกลับมาเปิดโปรเจกต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาเปิดโปรเจกต์ GP-Pro EX สี่จุดศูนย์เก้า ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับทำเหมือนเดิมครับ คือเลือก New Project นะครับ เลือก New กดโอเคเข้าไปนะครับ เลือกหน้าจอซีรีส์ สี่สิบห้า คราวนี้จะปรากฏมาแล้วนะครับ สี่ห้าศูนย์สอง ดับเบิลยู นะครับ คือตัวที่เราต้องการใช้งานณขณะนี้นะครับ ก็คือรุ่นนี้เราก็สามารถที่จะสร้างโปรเจกต์ให้กับจอรุ่นนี้ได้แล้วนั่นเองนะครับ ดังนั้นเราก็คลิก next ไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่การตั้งค่าว่าเราจะเชื่อมต่อกับ พี แอล ซี ยี่ห้อใดนะครับ ถ้าเป็น Mitsubishi ตัวที่เป็น เอฟ เอ็กซ์ ห้า ยู นะครับ ตรงนี้เราก็เลือกเป็น ไอ คิว อาร์ ไอ คิว เอฟ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็น Ethernet ที ซี พี นะเราก็สร้าง New Screen ได้เลยนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะคลิกที่จะสร้าง New Project ได้เป็นสกรีนใหม่แบบนี้นะครับ นี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการเพิ่มโมเดลจอนะครับ ให้เราสามารถที่จะสร้างจอเพื่อใช้งานร่วมกับรุ่น จี พี สี่ห้าศูนย์สอง ได้นั่นเองครับ